ต่อมาเป็นวิธีการใช้นะครับผม วิธีการใช้ก็คือ ในหน้าจอนี้เนี่ย จะบ่งบอกถึงว่า เป็นสเกลอะไรก็คือสเกล แอล เอ บี นะครับผม สเกล แอล เอ บี จากนั้นมาดูการวัดกันนะครับ ก็คือต้องถอด หัวด้านล่างนี้ออกก่อน ถอดที่ข้อฝานะครับ แล้วก็ จากนั้นเนี่ย การวัดก็ง่ายๆนะครับ ก็คือเอาเครื่องมือตัวนี้เนี่ยไป วางไว้ตรงที่เราต้องการทดสอบสี แล้วก็ กดปุ่ม test ตรงนี้นะครับ test ด้านหลังเครื่องนะครับ อ่ะลองดู อ่า ค่าก็จะขึ้นมานะครับ อ่าเดี๋ยวลอง ลองวัดกับแผ่นสีขาวนะครับ spec sheet ตรงนี้ อ่าค่าก็จะได้เท่านี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเมนูที่เอาไว้สำหรับดู ค่าความแตกต่างของสีนะครับ ก็คือเหมือนเราตั้งค่ามาตรฐานขึ้นมาตัวหนึ่งก็คือด้านนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นสเกลเปรียบเทียบนะครับว่า ตัวที่เปรียบเทียบเนี่ยได้มาตรฐานตาม ที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ก็เราลองมาเช็คดูนะครับ อลอง เอาตรงนี้แล้วกันตรงเบาะนี้สีดำนี้ ค่าที่ได้ก็อยู่ที่ อ่าค่าที่ได้เกินนะครับผม แตกต่างจากอ่า แตกต่างจากตัวมาตรฐานเราค่อนข้างเยอะเพราะว่าเมื่อกี้เรา ให้ตัว standard เป็นสีขาวแต่เราไปวัดกับสีดำใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้น failure ขึ้นมานะครับ โดยค่า delta E เนี่ยอยู่ที่ หกจุดหกสิบห้าจุดแปดเก้า นะครับผม ค่า delta E เนี่ยก็คิดจากเอา เอาค่า delta L delta A delta B เนี่ยยกกำลังสองแล้วก็มาบวกกัน จากนั้นก็ถอด square root นะครับ ออกมาเป็นค่า delta E ตรงนี้ตรงโหมด Data เนี่ยก็คือกด คือถ้าเราจะเลื่อนหน้าต่างไปแต่ละเมนูเนี่ย Type Sample Data หรือว่า Set เนี่ย เรากดปุ่มนี้ มันก็จะเลื่อนมาทีนี้ตรงนี้เนี่ยเป็นการ เข้ามาดูข้อมูลว่าเราต้องการดูข้อมูลที่ Standard ตัวเนี้ย อ่ามีตัว ที่เราเปรียบเทียบเนี่ยเป็นไงบ้างนะครับผม แล้วก็มาดู กดตัวนี้นะครับ แล้วก็ view uh view view sample of the type นะครับ จากนั้นก็กด enter เข้าไปดู ก็จะมีค่าเมื่อกี้นะครับที่เราวัด สามารถเลื่อนดูขึ้นลงได้ แต่เมื่อกี้เราวัดไปค่าเดียวมันก็เลยมีแค่นี้นะครับ มาดูเมนูต่อไปนะครับ ก็คือเมนูเซตตรงนี้เราเมื่อกี้เรากดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ วิธีการเซตค่าเนี่ยก็จะมี อยู่ประมาณ สี่ห้า เมนูก็คือเซตภาษา เซต safe mode นี่ก็คือ เราต้องการให้เขาให้เครื่องนี้ เซฟแบบ auto หรือว่าเซตเซฟแบบ manual นะครับ ค่า tolerance เนี่ย ค่า tolerance เนี่ยก็คืออยู่ที่ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ ก็คือมันจะบ่งบอกว่า ไอตรงค่าความแตกต่างของสีเมื่อกี้ครับ ว่าจะผ่านไม่ผ่านก็ มาตรงมาดูตรงค่า tolerance ส่วน backlight time นะครับผม อยู่ที่ สาม นาทีนะครับ ก็คือหลังจาก สาม นาทีเนี่ย มันก็จะทำการปิดหน้าจอ หรือ standby นะครับผม อัตโนมัติ ส่วนตัวนี้ก็เป็นการ เช็ค ค่าวันที่ อ่าก็เซตไปวันเดือนปี ส่วนตรงนี้ก็เป็นค่าเวลาครับผม พอเราอันนี้พอเราต้องการเซฟเนี่ยก็คือเขาก็จะมีบอกข้างล่างครับเซฟก็คือกด ตัวนี้ อืม เราเซฟปุ๊บเนี่ยมันก็เซฟ อ่า ผมก็ขอจบการรีวิวเครื่อง wr-10 เพียงเท่านี้นะครับผม